สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับแนวทางนะครับ ก็เป็นการคิด การคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับสำหรับวันที่ สิบเก้า เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแนวทางนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับก็มาดูผลออกเนาะผลออกวันที่ สิบเก้านิเคอิออก เจ็ดสามเก้าหกสามนะครับ เจ็ดสามเก้า หกสาม ก็ตัวเน้น เข้าเนาะเจ็ดสามแต่ว่ามันไปอยู่ด้านหน้า มันมาด้วยกันเลยเลขเด่นเก้ากับเจ็ด เนาะ ใครใช้ชุดวินวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับ ท่านที่ใช้ชุดวิน นำชุดวินไปใช้นะครับ ก็มีเก้ามีเจ็ดมีสาม เน้นที่เลขเจ็ด เจ็ดเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลขเก้า ครับ เก้าก็เข้าวิ่งโลดนะครับส่วนตัวเจาะ มันเจ็ดสามไปอยู่ด้านหน้านะครับเจ็ดสามไปอยู่ด้านหน้าแต่ตัวที่ออกมันอยู่ออกตัวนี้นะครับเก้าสาม เลขเด่นอีกตัวหนึ่ง นะครับ แต่ผมก็เสียดายนะครับก็สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง ก็ไม่คิดว่าเลขเด่น มันจะเข้า มันเข้าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรมันแยกกันมานะมันแยกมาข้างหน้าเอาสามไปแทรกนะครับ ก็เลยไม่เข้าเจ็ดสามเลยเจ็ดสามเลยไปอยู่ด้านหน้าเลย แต่ก็โชคดีนะครับชุดวินเข้าสามตัวแตกเนาะนะครับ แต่ว่าก็ เป็นตัวกลับนะครับเนาะเก้าเจ็ดสามมันออกเจ็ดสามเก้านะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย vip ผลออก แปดหนึ่งหกห้าเจ็ด แปดหนึ่งหก ห้าเจ็ดนะครับ เมื่อบนหลังนะครับผมว่าถ้าชุดวินติดเลขเก้าเนาะให้ท่านเพิ่มเลขหกเข้าไปวินหกตัวเลยนะครับ พอมีเก้านะหกมันมาแล้วมันชอบกลับนะครับแต่ผมก็จับให้เนี่ยหกแปดสองมันออกแปดหนึ่งไปจับแปดสองลืมเลขเด่นอีกตัวนะครับผมลืมเลขเด่นอีกตัว ตามจริงผมเน้นในที่เลขสองใช่ไหมล่ะสองแต่สามตัวผมจับไปที่แปด เนี่ย สามตัวผมจับให้สองตัวเนี้ยเอ้ยตัวเนี้ย แปดสอง แต่ตัวที่ออกมันออกตัวนี้แต่ไปอยู่ด้านหน้าเนาะ แต่ว่าตำแหน่งหลักร้อยมันเข้านะครับหก แต่ถ้าว่าสมาชิก เอฟ ซี เล่น เลขเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เลขหนึ่งเนี่ย สองมันไม่มา แต่ถ้าว่าสองมานะผมว่าสามตัวเข้าตรงๆเลยนะครับแต่มันไม่มาเนาะมันมาเลขหนึ่ง ก็เลยเข้าหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งแปดแต่ว่าหนึ่งแปดแต่ว่าเราเล่นมันมันก็ไม่ ไม่เข้าหน้านะไปเอ้ไม่เข้าหลังนะไปเข้าข้างหน้ามันออกสลับกัน เนี่ย ก็ถือว่าเก้าหนึ่ง นะครับวิ่งโลดก็มีหนึ่งกับแปดชุดวิน เก้ากลับหัวเนี่ยหก หลักร้อยก็มาอยู่แล้วเห็นนะจับเลขหกทั้งสองตัวเลย แต่มันย้ายไปอยู่หลักหน่วยเลยนะครับ เอาหนึ่งกับแปดไปอยู่ข้างหน้า เอาแปดกับหนึ่งไปอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าแนวนี้ทางนิเคอินะครับวิ่งลูดเข้าหมดนะครับแล้วก็ เช้านะครับสามตัว กลับนะครับ แล้วก็ตัวเจาะเก้าสามวันนี้เจาะหนึ่งแปดไปอยู่ด้านหน้านะครับ เสียดายสามตัวเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็เฉียดไปเฉียดมาเนาะ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ยี่สิบ ที่ยี่สิบ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับแนวทางนะครับผมก็พูดต้นคลิปทุกคลิปนะครับที่ผมอัดคลิป นะครับหรือว่าไลฟ์สดผมก็พูดนะครับ แนวทางของผมนะครับเป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยงนะครับผมก็พูดเสมอนะครับ แต่ก็ ยังยังยังมีคนเขาเรียกว่าอะไรยังมี คนที่เข้ามาป่วนเนาะนะครับก็ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ก็บางทีก็พูดนะครับ เนี่ยไอ้คำว่าอะไรเนาะ แต่ผมไม่ค่อยให้คอมไม่ให้ค่อยให้เห็นคอมเมนต์หรอกครับคอมเมนต์ที่ ไม่ดีนะครับบางทีบางท่าน เอฟ ซี อาจอ่านแล้ว มันอารมณ์เสียเนาะคนเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันต้องอารมณ์ดีมีความรู้สึกดีๆนะอะไรดีๆมันก็จะเข้ามานะครับ แต่ถ้าว่าเราเครียดนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาเรียกว่า เราติด พลังลบอยู่นะติดลบอยู่ ทำอะไรมันก็จะพยายามขัดติดลบติดอยู่นั่นแหละนะครับ เวลาท่านนำแนวทางไปใช้ด้วยก็ให้รู้สึกมีความรู้สึกอารมณ์ดีๆนะครับมีความสุข นะครับ ก็เหมือนเราได้อะไรขึ้นมาเราก็มีความสุขนะ มันก็จะได้ นะครับ แต่พอเราเครียดขึ้นมาสังเกตดูได้นะครับ หันไปทางไหนก็เจอแต่ไอ้สิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเราออกจากอารมณ์นั้นไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่าพลังบวกพลังลบเนี่ย นะครับ ฉะนั้นคอมเมนต์ลบๆนะครับผมถึงไม่ค่อยอยากให้สมาชิก เอฟ ซี เห็นนะครับผมเลย พยายามบล็อกแล้วก็ลบออกนะครับ นะก็ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับก่อนที่จะรับชมแนวทางเนาะนะครับ บางทีก็พูดอะไร ผมจดไว้อยู่เนาะ <laughs> เขาบอกว่าอะไรวะ ถ้ารู้ถ้ารู้ เขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้ามึงรู้ทำไมไม่ไอ้ถ้ามึงรู้ทำไมมึงไม่ซื้อเองนะครับคอมเมนต์ แล้วผมก็ขอตอบ ตามที่ท่านคอมเมนต์มาเนาะเผื่อท่านเข้ามาดูนะครับ ผมก็พูดเลยว่า แนวทางของผมผมไม่เคยพูดนะครับว่าผมรู้นะครับ แนวทางของผมผมก็บอกแค่ว่าเอาผลที่ออกมาบวกมาคิดมาลบมาคูณมาหารนะครับตามสูตร มาคำนวณมาวิเคราะห์ นะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ที่มีโอกาสมานะครับผมก็พูดทุกคลิปนะผมก็บอกแล้วนะครับ แสดงว่าท่านไม่ได้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ท่านไม่ได้ดูคลิป นะครับท่านไม่ได้ดูพอเห็นแล้วท่านรู้สึกไม่ชอบแล้วท่านก็คอมเมนต์เลยนะครับ มันก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้ผมอธิบายก็ ท่านไม่ชอบแนวทางนะครับหรือมาคอมเมนต์บอกว่าถ้ามึงรู้เองมึงก็ไอ้อะไรนะผมพูดไปเมื่อกี้ ถ้ามึงรู้ทำไมมึงไม่ซื้อเองนะครับพูดแบบนี้นะครับ คนผมก็เลยบอกคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับแนวทางก็คือแนวทางนะครับไม่มีใครทราบหรอกว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ เนาะมันไม่มีใครรู้นะครับผมก็โดนมาหลายคลิปโดนมาหลายก็นานแล้วผมให้มาตั้งแนวทางมาตั้งสองสามปีแล้วนะครับ ก็เจอคอมเมนต์แบบรูปแบบ แบบนี้เยอะนะครับบางทีเราไม่พูดเราไม่ตอบนะครับตามจริงผมไม่อยากจะตอบโต้หรอกนะครับ ก็พูดให้ฟังนะครับ คนเราเนี่ยมันชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบจริง เอฟ ซี สมาชิกที่เข้ามาดูก็ท่านก็ชอบเนาะเราชอบแนวทางชอบ ภาษาง่ายๆก็คือเราชอบเล่นชอบเล่นหวย ไม่ว่าจะหวยอะไรหรือว่ารัฐบาลไทยก็สนับสนุนนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับไม่ชอบหวยท่านอาจจะชอบเกมนะครับ เกมออนไลน์ บางท่านอาจจะไม่ชอบเกมออนไลน์ไม่ชอบหวยชอบสนุก หรือว่าชอบมวย ชอบรถ นะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันแต่ถามว่ามันเสี่ยงมันสุ่มเสี่ยงไหมไอ้สิ่งที่เราที่พูดมาเนี่ย ถ้าคนเราคิดจะเล่นกันจริงๆมันก็การพนันทั้งนั้นนะครับ นะครับ แต่เพียงแต่มันไม่เปิดเผยเท่านั้นเองนะครับ ถึงว่าเปิดเผยก็ไม่มีใครกล้าพูดนะครับ นะครับก็ฝากให้สมาเอฝากไอ้คนที่คอมเมนต์ด้วยนะครับท่านที่คอมเมนต์ด้วยเนาะนะครับบางทีความคิดเรามันแตกต่างกันนะครับ การคอมเมนต์คนอื่นนะครับ ก็พยายามคอมเมนต์ในสิ่งที่ดีๆนะครับเพราะว่าการคอมเมนต์มันส่อนะครับมันส่อมันบ่งบอกถึงตัวตนของท่านเองเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะเราสู่กันฟัง เอฟ ซี ซีเรียสกันใหญ่แล้ว <laughs> นะครับเอาไอ้ นิเคอิเช้า vip นิเคอิบ่าย vip นะครับ ชุดวินวันนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้า vip นะครับอันนี้ชุดวินผมให้ที่ สี่หนึ่งศูนย์เก้าแปด นะครับชุดวิน สี่หนึ่ง ศูนย์เก้าแปด เลขเด่นนะครับสี่ และหนึ่ง สี่และหนึ่งนะครับผมก็เน้นในที่เลขหนึ่งนะครับ ก็ไปครับนี่แนวทางผมลงให้ผิดนะเนี่ย ครับขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะนะครับเขียนให้ผิดนะครับเอาเปลี่ยนใบใหม่ วันที่ยี่สิบ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นิเคอิเช้า vip นิเคอิบ่าย vip ขอโทษสมาชิกอีกครั้งนะครับ ให้ชุดบินผิดนะครับ ชุดวินนะครับของนิเคอิเช้า vip ได้ ห้าสาม หกสี่เจ็ด เลขเด่นนะครับห้ากับสาม เลขเด่นผมให้ที่ห้ากับสาม วันนี้ผมเน้นที่เลขห้านะครับ เน้นที่เลขห้าก็เจาะไปเลยนะครับ ห้าหก ห้าสี่ แล้วก็ห้าเจ็ด ก็จับไปชุดนี้นะครับสามชุดก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับแต่ตัวที่ผมจับสามตัวผมจะจับที่เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสามห้า เก้าสามห้า เนาะใครจะอย่าลืมนะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ห้าสามสามห้า ไม่ชอบเลขห้าจับที่เลขสามนะครับไม่ชอบเลขห้าจับเลขสาม อย่างผมจับให้เห็นเมื่อวานนี้นะครับวันที่ อะไรวันที่สิบเก้าที่จับให้เห็นนะครับ จับหกชุดนะครับก็เป็นห้าหกห้าสี่ห้าเจ็ดจะชอบสามก็สามหกสามสี่สามเจ็ดนะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip จุดวินผมให้ที่ สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขเด่น ผมให้ที่สองกับสาม ก็เน้นในที่เลขสองนะครับ จับสามชุดก็ สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สามตัวผมจับให้ที่ห้า สอง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่งนะครับสำหรับนิเคอิ วินพิเศษนะครับวินพิเศษก็ใส่ไปเลยนะครับ จับให้ชุดหนึ่งไอ้วินหนึ่งนะครับก็สามารถไปเล่นนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip ได้นะครับก็เป็น ห้า สาม สอง ซ้ำกันที่สามนะครับซ้ำกันที่เลขสาม ห้า สาม สองฉะนั้นผมใส่เลขกำลังวันเข้าไปเลยเนาะนะกำลังวันก็วันอาทิตย์ หนึ่ง สาม แปด นะครับตัวที่ขาดไปก็คือเลขหนึ่ง กับเลขแปด ครับก็เอาไปวินเอานะครับใครจะเอาไปวินปกด้วยก็ได้นะครับ ก็ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับนี่คือวินพิเศษ นะครับห้า สาม สอง หนึ่ง แปด ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบ เดือนสี่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ